สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ เนื่องจากมีคอมเมนต์มานะว่าหารถเก๋ง Vios ราคาถูกๆให้หน่อยนะ ก็ผมก็เห็นก็รีบมารีวิวให้นะ ตอนนี้ไม่ไม่ใช่ฝนตกนะคือผมติดสปริงเกอร์ไว้ตรงหลังคานะมันก็เหมือนกับ ว่ามีน้ำอยู่ด้านล่างนี่นะว่าตอนนี้ร้อนมากอากาศร้อนมากนะแต่ผมขึ้นไปติดสปริงเกอร์ด้านบนนะครับตรงหลังคานะเพราะไม่งั้นอากาศมันร้อนเกินอ่ะนี่นะ ให้ มันคลายร้อนหน่อยเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากนะ อ่าผมก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ นี่ครับก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแล้วก็ขายรถยนต์ไปด้วยนะ อีกช่องนึงก็เป็นช่องรถมอเตอร์ไซค์นะถ้าไม่ได้ลงวิดีโอช่องนี้ก็ก็จะมีช่องช่างบินรถมือสอง เอ็ม ซี เป็นของมอเตอร์ไซค์นะผมก็จะสอนเทคนิคการซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ช่องนู้นนะสนใจก็ลองไปเปิดดูได้นะครับ ช่างบินรถมือสอง เอ็ม ซี เหมือนกันนะโอเควันนี้พามารีวิวคันนี้นะรถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับเป็น Toyota Vios นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมหาที่จอดดีๆก่อนแล้วมารีวิวกันดีกว่านะครับ มา เราจะไปกันแบบด่วนๆเลยนะครับกับการรีวิวรถเก๋ง Toyota Vios คันนี้นะครับก็เป็นรถราคาหลักหมื่นนะ สีดำนะครับรถเดิมๆนะคันนี้ป้ายทะเบียนก็ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกไก่คอควายหกสองเจ็ดสองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะ อ่าสีดำนะครับ ภาษีนี่ สิบเก้าพยสองห้าหกเจ็ดนะครับ เล่มทะเบียนอยู่นี่ละ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะ ก็ มา ดู วันจดทะเบียนนะครับวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าสี่เจ็ดนะครับ เครื่องพันห้านะครับวันนี้สีดำสีตรงเล่มนะครับ เป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่รถแท็กซี่นะคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับเบนซินนะครับ รถปีสี่เจ็ด มา เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ ดูรอบคันดูภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดรายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะ คันนี้สีดำสวยนะคันนี้นะดูเป็นแบบเดิมๆนะครับล้อแม็กนะเป็นแม็กเดิมนะครับ ดิดหน้านะครับ สีดีเลยทีเดียวนะรถราคาหลักหมื่นนะครับดิดหน้าดิดหลังตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ดิดหน้าดิดหลังนะ สีดีครับคันนี้ สีดำ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ รถบ้านแท้รถเดิมๆนะ เจ้าของให้มารีวิวขายให้นะครับ อืม สีโอเคเลยครับ แม็กดีนะครับแม็กหน้าหลัง เดิมๆ เดี๋ยวเขาแอบดูภายในสักหน่อยนะครับ เปิดประตูมานะครับอ๋อคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า ภายในโทนดำนะเกียร์ออโต้นะ คันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นจอแล้วนะครับ เบรกมือ พวงมาลัย เดี๋ยวผมขอดู ด้านหลังหน่อย เดี๋ยวก็ดู อันนี้มีกล้องหน้า กล้องหน้ารถ อ่าภายในนะครับ สะอาดสะอ้านดีเดียว อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ ภายในก็โอเคอยู่นะครับไม่ผุไม่สนิมในนะครับ ยางอะไหล่พร้อมนะครับ อืม อืมโอเคอยู่ สนิทสนิทอยู่นะครับอันนี้ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานราคาหลักหมื่นนะ อันนี้ก็ แจ๋ว เออประตูปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวก็ดู ช่วงท้ายหน่อย โอเคนะครับ โอเคเลย ไม่มีผุเลย อืมใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์ดีกว่า เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ เปิดกุญแจมันนี่แอร์เย็นเลยนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ด้วยนะ เลขไมล์ครับอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับ เบรกมือ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ ทีนี้ติดเครื่องแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟหน้าจอไม่มีโชว์นะ ไฟหน้าจอไม่มีโชว์นะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย โอเคไปทดลองขับขี่กันดีกว่า การขับขี่ไม่มีปัญหานะครับคันนี้ นิ่มๆเลยทีเดียวนะครับไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้น นิ่มๆเลยครับคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยขับสบายแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ข้างในนี่เงียบนะครับ คันนี้รถบ้านแท้นะ รถราคาหลักหมื่นอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะครับ ใช้งานไม่มีปัญหาครับวันนี้ พวกกระจกก็เป็นไฟฟ้าหมดนะคันนี้นะเป็นตัวท็อปนะครับ อืม นี่ครับ ใช้งานได้ครบนะครับกระจก โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ ด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปจอดดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ โอเคโอเค สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แปดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถ โทรมาต่อรองราคาได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันนู้นนะเป็นตี้นะคันนู้นนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันนู้นยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะรถราคาหลักหมื่นนะครับกระบะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ